ผมชัยวัฒน์ครับ ที่นี่เราทำธุรกิจขนส่ง บริษัท Inter Express Logistics ถึงชื่อจะเป็น Inter แต่เราเป็นบริษัทไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ดำเนินธุรกิจด้วยขนส่งมาตรฐานระดับอินเตอร์และครบวงจร เราดำเนินธุรกิจแบบส่งตรงส่งไว ส่งโอกาสใหม่ให้ธุรกิจคุณ ชิ้นเดียวเราก็ส่งและมั่นใจได้เลยครับว่าเราส่งถึงหน้าบ้านและถึงมือคนรับแน่นอน ด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีที่สั่งสมมา พูดได้เลยครับว่าเรามีความเชี่ยวชาญด้านการขนส่ง เราส่งของทุกประเภทเลยนะครับ แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการขนส่งยาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ มันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าส่วนหนึ่งเราได้ตอบแทนสังคมที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ในการส่งมอบสิ่งสำคัญในชีวิต สิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจให้แก่ผู้รับนำไปใช้ประโยชน์ต่อ เพราะฉะนั้นแล้วพาหนะที่ใช้ในการขนส่งสิ่งสำคัญไปให้กับพวกเขา ผมเลยตั้งมาตรฐานไว้สูงจริงๆ เรามีรถทั้งแบบควบคุมอุณหภูมิและก็รถทั่วไป เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าของที่ไปถึงมือนั้นคุณภาพยังคงครบถ้วน
เรามีรถหลายแบบหลายยี่ห้อ และเมื่อธุรกิจเราเติบโตระดับแนวหน้า มันก็ต้องใช้รถบรรทุกที่ได้รับรางวัล Marketeer แบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งของไทยปี สองพันยี่สิบสี่ ประเภทรถบรรทุกอย่างฮีโน่ด้วยอยู่แล้วนะครับ ที่เลือกฮีโน่ไม่ใช่เพราะแบรนด์อันดับหนึ่งอย่างเดียว แต่เพราะเรารู้สึกถึงความจริงใจของฮีโน่ที่มีบริการหลังการขายเป็นอันดับต้นๆ โดยเฉพาะเรื่อง mobile service ช่างจากฮีโน่เนี่ยมาดูแลรถเราเนี่ยเหมือนรถของตัวเอง เมื่อถึงมือฮีโน่เรารู้สึกว่าอุ่นใจแล้ว ไปไปคนขับไปนอนพักก่อนเลย ตื่นมาก็มีรถที่สมบูรณ์พร้อมขับออกไปวิ่งงานต่อได้เลยครับ
ไม่ได้แค่มาบริการที่บริษัทเราเท่านั้นนะครับ เรามีรถขนส่งวิ่งอยู่ทั่วประเทศ แต่ไม่ว่ารถเราเนี่ยจะไปจอดเสียที่ไหน เรายกหูหาตัวแทนฮีโน่แป๊บเดียว เขาก็จะประสานงานเครือข่าย แล้วก็ส่งช่างออกมาดูแลช่วยเหลือทั่วราชอาณาจักร ใจแลกใจแบบนี้นี่เป็นเหตุผลทำให้เราเลือกฮีโน่
สำหรับฮีโน่เราแล้ว พร้อมทุ่มใจให้กับลูกค้าทุกคนเสมอ ถ้าคุณซื้อรถกับเรา เราก็จะดูแลรถของคุณให้ดีที่สุด ด้วยความคิดแค่ว่าเราอยากให้ลูกค้าได้ใช้แต่รถฮีโน่ที่สมบูรณ์ที่สุดเท่านั้น เพราะรอยยิ้มของลูกค้าคือความสุขของเราครับ
สิ่งสำคัญในการเลือกซื้อรถคือบริการหลังการขาย ซึ่งฮีโน่ทำได้ดีมากๆ ฮีโน่รู้ดีว่ายานพาหนะที่พร้อมจะช่วยผลักดันธุรกิจขนส่งไปได้ดี ส่งตรงส่งไวส่งถึงมือแบบที่เราต้องการ เราจะทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าไม่มียานพาหนะดีๆ บริการดีๆ ที่ฮีโน่เสิร์ฟมาให้เรา สำหรับคนที่ต้องการขนส่ง Inter Express ของเราพร้อมบริการทุกระยะทาง ชิ้นเดียวเราก็พร้อมส่ง ติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นบนหน้าจอ แล้วจะรู้ว่าการขนส่งมาตรฐานระดับอินเตอร์ ช่วยให้คุณอุ่นใจในทุกความสุขที่ต้องการส่ง